สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับ
เคยกินอยู่บ่ลุง
วันนี้มา มาดูบ้านใหม่เจ้าคุณเพิ่มครับโอ้ แม่นยังปะหำคุณนะ นี่ครับปะหำกำลังปรับเขาเอิญยังภูมิทัศน์บ่ปะหำ ปะหำบดี เอฟ ซี เนี่ยปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเนาะ นี่ครับ เรื่องกามครับผมวันแพ็กกับ เอฟ ซี ดูครับ
ครับวันนี้เป็นลิงครับ
<laughs> มาให้กำลังใจปาหามเด้อครับผมโอ้ปาหามอ้วนดีเลยว่ะจำมั่มดีเลยว่ะ <laughs> คือได้ตัด ยานล่ม
ว่ามันอันนี้นะมัน มันหก
หกเนาะหรือมันปรับให้โล่งก็ดีนะ
เดี๋ยวมันจะทับไปทับสร้างอีก
เออนี่ครับ ต้นต้นยางปาหามต้นยางย่างตีนี่
ยางพารา
นี่ครับ แน่นอนจริงๆครับ เอฟ ซี ปาหามนี่
ตัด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 
ทำเป็นทุกอย่างครับไว้แล่นละก้อนสร้างบ่ฮอดดอก
กิน
มากินดอกยืนอยู่นี่ นี่ครับ ดูปลาหำกับคนขยัน
อยู่ภาคใต้เขากินแต่อันนี้พี่ อยู่ภาคใต้กินแต่ต้นยางพารานี่ เออ ธรรมดาดิ
ครับภูมิทัศน์ครับวันนี้ให้มันดีครับผม
ปรับภูมิทัศน์เนาะ
ครับผม
แล้วคุณปลูกต้นยางไว้ในไปกรีดขายวะ
ไม่ได้ขายครับผม
ไม่ว่าขายน้ำยางด้วย โอ้ ดูคุณแม่นิ่งมากครับไม่ตกใจครับ เอฟ ซี นี่ โอ้ย ส่วนแม่ควานกำลังเกี่ยวหญ้าครับ โอ้หาหญ้าง่ายเนาะอยู่ตรงนี้ อาหารอุดมสมบูรณ์ครับ เอฟ ซี นี่คุณเพิ่มปามนอนบ่ปาม นอนบ่อยู่นี่ นอนเนาะ นอนทักกบอีกไหม นอนทักกบอีกบ่ โอ้ นั่นอันนั้นนอนโชว์ เอฟ ซี ซื่อๆดิ ดูครับดูอยู่ที่นี่ครับหญ้าเยอะครับแม่ควานหาใกล้ๆนี่แหละครับให้น้องช้างกินครับ หญ้าหญ้าลุงโง่ หญ้าคุ้ยเล่าติวะ
อยากคุยตะเมาะ
ครับผมเนาะ เราดูอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ปาหามกำลังทำปรับภูมิทัศน์ครับผมแม่ควานปรับ ภูมิทัศน์ครับผม อากาศถ่ายเทครับผม มันจะได้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะโล่งๆครับผมอากาศจะได้สดชื่นดูดูครับเก็บใบไผ่ครับ คุณเพิ่มมาอยู่นี่มอมแมมมากเลยปะหำอาบน้ำยังปะหำนี่ ยังไม่ทันได้อาบดิ โอ้ยตกใจเสียงน้ำ เป็นช้างเผือกเลยครับ เอฟ ซี เนี่ยครับ ช้างเผือกครับผม
ดูก่อนว่ายาไม่ถูกว่ายา
กางเกงซักเข้าออกเลย
โอ้ติด อันซักบอกแล้วอย่าง ครับโอ้ดูเคี้ยวหญ้าแล้วครับพี่
ไปพุ่นติ
สิไปฝึกสร้างเขา แมน
ที่สร้างเขาแล้วเนี่ย
เห็ดมือเป็นมือปัน
รับงานหลายอุบาทอุบาย
งานนี้
ต้องดิ้นรนครับผมเนาะทำทุกอย่างครับปลาหำเหมือนปลาหำเลยครับนี่ครับเกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวหญ้าก็เก่งครับตัดต้นไม้ก็เป็นครับผม เนาะ
ไม่เนาะ
นี่ครับ นี่ครับ ดูครับปีนอย่างคล่องแคล่วครับ เอฟ ซี นี่เนาะ
เรื่องไงหลัง
แต่เทช้างป่วยปลาหำก็ปีนอย่างนี้แล้วปลาหำตัดต้นโพต้นไทรให้กิน ถ้าช้างป่วยก็ปีนต้นไม้อย่างนี้แล้วตัด
ครับผมมดแดงบางทีไปเจอมดแดง
ครับผมเจอมดแดงไม่เท่าไรครับเจอเจอแตนนะปลาหำนะ เจอห้างแตนไหม
เจอแต่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอป่ะ
เคยเจอ
เออนั่นแหละ
สุดยอดเลยครับ
ครับ อาจจะจะโดดลงก็กลัวนะสูงด้วย
แต่เราต้องกลัวตายครับ
นี่ครับ แต่อยู่ก็แตนต่อยเจ็บอีกครับ นี่ปลาหำกำลังปรับภูมิทัศน์อุ้ยหญ้าล่ำทางใต้นี่ได้งามจนปลาหำ คุณไหม คุณไหมลงไปตัดได้ไหม
ไป
ใช่มันไปเอาตัว
เออเฮ็ดทางดีๆลงไปเอาขึ้นมา ก็ต้องไปเกี่ยวไก่เลยนี่
นี่ก็นั่นมันเอามานี่โรงพยาบาล
ฮะ
ไอ้ยังบักชัยโรงพยาบาล
แม่นดิ
มันเอาหาตัวไปตัดมัน นี่ตัวที่ตัดมันเอา
เนาะ
คนอันคือรถลมมาได้วะ
โอ้ยเมากับบักอาร์ตกับมั้ง
แม่นดิ เขาเขาแกล้งกันดิ อ๋อ
อัศจรรย์ไง
อัศจรรย์
อัศจรรย์
อาจารย์
อยู่ใช้อัศจรรย์
เขาเบิ่งสร้างเขาอยู่นี่เด้อยู่ในไทยนี่ นี่ครับ
อ๋อ สร้างคุณปู่ไว้ไทยๆบ่
ครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วครับผมเข้ากล้องหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้หนูตัดอะไรอันคนมา
แอน เอฟ ซี มานี่สิได้ มาเห็นโอ้โล่งสะอาดสะอ้านครับให้กำลังประหำกำลังปรับภูมิทัศน์ให้ เอฟ ซี นี่ครับโล่งเลยครับ ให้ลมมันลวงครับเนาะ อบอ้าวไอ้มันนี่ มันรกเกินลมก็ไม่พัดผ่านครับผมเนาะลมมันบลวงครับ ต้องทำให้ลมมันลวงลูกพี่นั้นดึงเอาแล้ว
รกรุงนัง
นี่ครับประหำนี่ครับ นักเขานักกีฬาอะไรนะพอกายประหำ ถอดเสื้อเหมือนนักกีฬาพ่อกายเลยประหำนี่ครับ
เพาะยาง เพาะยางพารา
เคยตีมวยครับผมเคยตีมวย
นี่ครับ เคยต่อยมวยไหม
เคยตีครับ
นี่นักมวยก็เคยเป็นครับ เอฟ ซี
แพ้ตลอดครับ
แพ้ตลอดครับ สะกด สะกดคำว่าชนะไม่เป็น เอ้ย
เขาบอกว่าแพ้แพ้เป็นพระ
ชนะเป็นมารเหรอ
ผมเลย
นี่อยากเป็นพระก็เลยแพ้ตลอด <laughs> ป่ะ เออ ถึกลูกมันนะ มีน้ำป่ะบ่มีหรอกมั้งเนาะ
อ่า
นี่ครับโอ้กินอยู่นี่ได้กินสมุนไพรเนาะป่ะครับ
ไทยถึงว่าไม่นะ
นี่ครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครับ เอฟ ซี นี่ก็คุณเพิ่มครับ มอมแมมแท้อยู่นี่ป่ะครับ มอมแมมแท้
แล้วจะไปอาบน้ำครับ
เดี๋ยวก็อาบน้ำเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมามาดูน้องอาบน้ำครับวันนี้ป้าหำทำความสะอาดก่อนเดี๋ยววันหลังให้น้องอาบน้ำ ครับผม
ตอนนี้กำลังปรับภูมิทัศน์
นี่ปรับภูมิทัศน์เนาะ
อ่า
หารถเข็นจะ ขั้นมาไว้เข็นกี่ทาง
รถเข็นปูนนะ
อืม
แมนอยู่
รถดำรถดำ
รถดำเนาะ
เดี๋ยวรอตังค์
เราตั้งก่อน
บ่มีบ่มีรถ
เดี๋ยวมีรถดำเนาะ
รถดำ
นี่แย่งเนาะอยากกินแห้งครับ มันเก็บมันเก็บกินเบิดแหละท่านบ่ถึกลูกมันอ้า
จะโดนลูก
ดู
เอ๊ะ
ดูคุณลูกคาบมากินครับเลยสินี่ครับ เอ๊ะอร่อยไหม ว่าหน้าตามันจิ้มลิ้มเดี๋ยวไปทำมาอยู่จังสิเบิ่ง มันคือสร้างปลาเลยปะ
มันมันมันบทัดตาโน่นเลย
เห็นดิ
กำลังขึ้นนอนโตหัน
ยัง
เป็นชั่วโมง
ท่านนอนสนิท อืม
หัวกำลังกาถึงตัวลงมา
ธรรมดาแหละครับแปลกที่เนาะน้องก็ ยัง ที่นี่ที่ไหนเนาะสิว่า
สี่โมงแล้วบ่นี่
ครับมันสี่โมงแล้ว สี่โมงสี่ห้าโมงแล้วมั้ง
หกโมง
อยู่มันบ่มีคนอยู่เด้เนี่ยเขามาเฮ็ดมาอยู่มันก็แปลน ครับผมเออดูครับ เอฟ ซี ได้ใบไผ่คาบนี่สนุกเลยครับ เบิ่งยำเป็นเพิ่นยำเป็นประหำมึงคาข้อนะ
กินเลย
คืนนี้คิดว่าแม่จะนอนไหมบาม
นอน
ทองคูณนอนง่ายนะ
คุณไม่สนใจหรอก
นี่ครับ
แต่คือแต่แต่โกนน่ะนอนง่ายอยู่ แต่เดี๋ยวนี้
ไม่มันไม่มีอาการตกใจอะไร นอนอยู่มั้งคิดว่า แล้วที่ตรงนี้ก็เคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมทองทองคูณเคยอยู่แต่เด็กใช่ไหม ตั้งแต่สามขวบบ่ตอนนั้น
สี่ขวบเนี่ยอยู่เนี่ย
สี่ขวบใช่ไหม ตอนทองคูณมาอยู่กับประหามจักปีฮะ ตอน
สี่ปี
ประมาณจักปี
ทีนี้
สี่ปี
ประมาณสี่ปีเนาะ
ตั้งแต่ซื้อมาสี่ปี
ตั้งแต่อายุสี่ขวบครับตั้งแต่ทองคูณเนาะโอ้แสดงว่ามาอยู่นานเลยเดี๋ยวนี้อยู่สิบกว่าปีละ
อืมมันจะลืมแล้วนี่
อยู่จะลืมแล้วครับ เนาะ ที่นอนเขาประจำครับเป็นสีเนาะเขาเคยนอนแต่ก็เล็กๆครับแต่เด็กๆกับแม่ทองคูณเนี่ยครับ วันนี้ ก็ได้กลับมานอนบ้านเก่า เมื่อก่อนยังไม่ถมที่ใช่ไหมป้าหำ เมื่อก่อนตรงนี้มันต่ำเลยใช่ไหม
ครับยังไม่ถมที่
มันยังไม่ถมที่เนาะพอคุณตามาอยู่คุณตาถม เลยสูงขึ้นครับ ดูครับกินใบไผ่ครับโอ้ยาเด็ดอร่อยเลยครับ ดูเจ้าคุณเพิ่มก็กินครับ เอฟ ซี
กินหัว เออ ลูกสาวจะโมงเลย
นี่จังน้อยนี่แหละ เห็ดไปหาสิบนาทีพอเขาเห็นหนาซื่อๆ โอ้กินใบไผ่ดีมากเลยป่ะครับ ตัดเบิดนี่ให้กินพอดีเลยป่ะครับ ไม่ไผ่นี่ไหม <laughs> ตัดได้กินสมือสมือ
เป็นยาดีครับ
เป็นเป็นยาเนาะ ถูกธรรมชาติครับไม่มีสารเคมีเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี หวดย่างมันอีกหันไปคุณมาเร็วเร็ว เข้ากล้องหน่อย
มีคนเลย
บอกประเด็นไรสดถ่ายธรรมดา ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับที่คอยติดตามอุดหนุน คอยเป็นกำลังใจดีๆให้พวกเราครับผมต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ